ได้จ้าเด้อเอาคันว่าคลิปนี้ <laughs> มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์เด้อจ้าเออหมู่พวกเพื่อนฝูงก็ได้มันผู้ใดมีการสูญเสียก็แสดงความเสียใจนำ สมัยกะ บ่รู้ว่าจะได้กลับบ้านบ่ปีนี้ก็ได้เออ เออ มีแต่หมองสวยๆงามๆแต่ว่า สมัยมาก่อนหมู่จ้า พอยางฝนตกไหมจ้านี่ละปักกิ่งบ่มีไผมีแต่รถเขาเจ้าข้างหนึ่งมันสี่ห้าสิบไหมจ้าเพราะว่าตั้งแต่สมัย แต่สมัยเป็นสาวมัดเข่า ลงไปมัดเข่าต่อเฟื่องทางแก้วตาใครอยู่แก้วตาบ่แตก ข้างหนึ่งมันสี่ห้าสิบไหมจ้าเพราะว่าตั้งแต่สมัย แต่สมัยเป็นสาวมัดเข่า ลงไปมัดเข่าต่อเฟื่องทางแก้วตาใครอยู่แก้วตาบ่แตก อันเฝ้า เฝ้าทำเฝ้าเฮ็ดเฝ้าทำอันนี้ก็ เบาให้หมูหัวซื่อๆดอก แต่สมัยก็ยังอยากหัวแค่เด้อจ้า เฮาเฮาขี้ข้านเอาเอาตอกเฮาก็เกี่ยวเฟื่องใส่ฟอนเขาเฮาก็มัดจังซี่นะกะ ผู้ใดก็ลองเบิ่งได้จ้าเด้อเคล็ดลับเด้อได้ยินสมัยเว้าเออหมู่พวกเพื่อนฝูงก็ได้มันผู้ใดมีการสูญเสียก็แสดงความเสียใจนำ สมัยกะ บ่รู้ว่าจะได้กลับบ้านบ่ปีนี้ก็ได้ อันเฝ้า เฝ้าทำเฝ้าเฮ็ดเฝ้าทำอันนี้ก็ เบาให้หมู่หัวซื่อๆดอก แต่สมัยก็ยังอยากหัวเออหมู่พวกเพื่อนฝูงก็ได้มันผู้ใดมีการสูญเสียก็แสดงความเสียใจนำ สมัยกะ บ่รู้ว่าจะได้กลับบ้านบ่ปีนี้ก็ได้เอออืม อันนี้ฉันขอออกตัวไปก่อนอืมอายุ เดี๋ยวเขาเจ้าสิว่าเอ้า อันแม่ยายสมัยเราเป็นหยังเราก็จังอันมายืนเว้าอยู่ผู้เดียวก็เจ้าก็สิว่าบ้านมีผู้จ้าเสียงเจ้าเจ้ามาอีกแล้วเด้อบัดนี้มาอยู่มาอยู่ปักกิ่งแล้วก็ได้ได้มีเว้าเสียงดังได้นะจ้าเนาะเสียงเจ้าเจ้ามาแล้วเด้อจ้า คือเฮาแว่นขยายเนาะเพราะว่าสมัยตาหนึ่งมันสิเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า สมัยกะมารายงานตัวเด้อจ้าเด้อด้านหลังก็เห็นบ่ ยืนยืนท่ายอยู่จังซี่ด้านหลังก็เป็นต้นดอกไม้งามงามนี่เห็นบ่ ให้สมัยกะมารายงานตัวเด้อจ้าเด้อด้านหลังก็เห็นบ่ ยืนยืนท่ายอยู่จังซี่ด้านหลังก็เป็นต้นดอกไม้งามงามนี่เห็นบ่ ให้ได้มาจากคนสมัยมาก่อนหมู่ อันนี้ก็แนะนำตัวหมู่พวกเพื่อนฝูงเด้อจ้าตอนนี้ถอดแว่นเอาถ้าถอดแว่นตาฟางฟางไหมจ้าแต่ว่าขันใส่แว่นเพราะว่า ยางมาก่อนหมู่มือนี้เนาะนี่ล่ะ ก็มาผ่าความหัวมาสมัยก็มาเที่ยวนี้เลย <laughs> เอ้ยเป็นไงน้อยเออ อันนี้ฉันขอออกตัวไปก่อน ใครอยู่ตาบอบอดก็ก็เลยเป็นมันเลยเป็นน้องฟางตอนนี้ละจ้านี่ละ ในสาเหตุที่ว่าอันไปไต่ไฟคมมัดเข่ามัดกับมัดเฟื่องคนเด้ สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อนสมัยมาหอดก่อนโมได้มือนี้เด้ออินเตอร์มาร์เช่โปโลเนสามเก้ารายงานตัวได้จ้า สิมาสั่งคอนเทนต์กันมาหาหมองตรงตรงไฟเนี่ยก็เห็นเจ้าของเด้อเออก็อยากก็อยากเห็นคนสวยเนาะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆสมัยมาหอดก่อนโมได้มือนี้เด้ออินเตอร์มาร์เช่โปโลเนสามเก้ารายงานตัวได้จ้า สิมาสั่งคอนเทนต์เด้อโมพวกเพื่อนฝูงก็ได้มันผู้ใดมีการสูญเสียก็แสดงความเสียใจน้ำ สมัยกะ บ่รู้ว่าจะได้กลับบ้านบ่ปีนี้ก็ได้เพราะว่าเออเจ้าของท่าท่าลิปสติกบ่สินะก็โอเค ก็สิ่งข้างๆตัวก็มีแต่รายงานเจ้าของมาให้เบิ่งคนสวยกับอัน อันดอกไม้ใส่กันนะจ๊ะเนาะบัดนี้ก็เออมาหาหม่องตรงตรงไฟแนงสินะก็สิเห็นเจ้าของ <laughs> จ้าเสียงเจ้ามาอีกแล้วเด้อบัดนี้มาอยู่มาอยู่ปักกิ่งแล้วก็ได้ได้มีเบาเสียงดังได้นะจ๊ะเนาะเสียงเจ้ามาแล้วเด้อจ้า คลิปท้ายๆสุดนี่โอ้ยข้าวเดียว ข้าวเดียวสามนาทีแล้วสมัยคลิปนี้สมัยก็เอา อันเฝ้า เฝ้าทำเฝ้าเฮ็ดเฝ้าทำอันนี้ก็ เบาให้หมูหัวซื่อๆดอก <laughs> แต่สมัยก็ยังอยากหัวสามสี่ขั้นก็เจ้ามา สมัยก็ มาถามหมูจ้าเบื้องใส่ยักซี่เส้นจ้า ไปมัดตะเซาหมอกลงมันจังสิมัดง่ายได้จ้าเด้อเอาคันว่าคลิปนี้ <laughs> มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์เด้อจ้า จอด พูนจ้าคุณ อยู่อยู่ด้านหน้าสมัยพุ่นจะมีรถแอรถเฮียนเพิ่นเขาเจ้าไม่ได้รถกัมปิ้งเขาเจ้าจ้าสี่นาทีไรจ้า เริ่มต้นบ่มีสาระแต่ว่าไปปลายมากอะ มาบอกเคล็ดลับของการมัดเข่าเด้อจ้าเด้อกันผู้ใดอันนี้ก็เอาเฟื่องมาเกี่ยวเออ อันนี้ฉันขอออกตัวไปก่อน เออโมพวกเพื่อนฝูงก็ได้มันผู้ใดมีการสูญเสียก็แสดงความเสียใจน้ำ สมัยกะ บ่รู้ว่าจะได้กลับบ้านบ่ปีนี้ก็ได้สามสี่ขั้นก็เจ้ามา สมัยกะ มาถามหมู่จ้าสี่นาทีไรจ้า เริ่มต้นบ่มีสาระแต่ว่าไปปลายมากอะ มาบอกเคล็ดลับของการมัดเข่าด้วยจ้าเด้อกันผู้ใดอันนี้ก็เอาเฟื่องมาเกี่ยวคือเฮาแว่นขยายเนาะเพราะว่าสมัยตาหนึ่งมันสิเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า สมัยกะมารายงานตัวด้วยจ้าเด้อด้านหลังก็เห็นบ่ ยืนยืนท่าอยู่จังซี่ด้านหลังก็เป็นต้นดอกไม้งามงามเนี่ยเห็นบ่ <laughs> ให้สมัยสมัยก่อนนี่มัดข่าวเนาะมาเว้ามาเว้าเรียกเจ้าของสู่หมู่ฟัง เฮ็ดเวียกตื่นเช้ามาก็ไปมัดเฟื่องพุ่นเด้บ่ได้มัดมัดตอก คันอ๋อว่าเออเจ้าของท่าท่าลิปสติกบ่สินะก็โอเค กะสิ่งข้างๆตัวกะมีแต่รายงานเจ้าของมาให้เบิ่งคนสวยกับอัน อันดอกไม้ใส่กันนะจ้าเนาะวันนี้ก็เออมาหาหม่องตรงตรงไฟแดงสินะก็สิเห็นเจ้าของ หาเฮ็ดเวียกเลยจ้าหมู่พวกเพื่อนฝูง เป็นยังไงเนาะบ้านเฮา ช่วงนี้ก็สิเป็นบุญศีลกินทานแล้วเนาะ ก็อนุโมทนาบุญนำเด้อสามสี่ขั้นก็เจ้ามา สมัยกะ มาถามหมู่จ้าพอจอด พูนจ้าคุณ อยู่อยู่ด้านหน้าสมัยพุ่นจะมีรถแอรถเฮียนเพิ่นก็เจ้าแม่นรถกัมปิ้งก็เจ้าจ้า ข้างหนึ่งมันสี่ห้าสิบแม่จ้าเพราะว่าตั้งแต่สมัย ตั้งสมัยเป็นสาวมัดเข่า ลงไปมัดเข่าต่อเฟื่องทางแก้วตาใครอยู่แก้วตาบ่แตก <laughs> คือเฮาแว่นขยายเนาะเพราะว่าสมัยตาหนึ่งมันสิเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า เฟื่องใส่ยักสี่เซนจ้า ไปมัดตาเศร้าหมอกลงมันจังสิมัดง่ายได้จ้าเด้อเอาคันว่าคลิปนี้ <laughs> มีประโยชน์ก็กดไลค์ก็ได้มาจากคนสมัยมาก่อนหมู่ อันนี้ก็แนะนำตัวหมู่พวกเพื่อนฝูงได้จ้าตอนนี้ถอดแว่นเอาถ้าถอดแว่นตาฟางฟางไหมจ้าแต่ว่าคันใส่แว่นใครอยู่ตาบอบอดก็ก็เลยเป็นมันเลยเป็นน้องฟางตอนนี้ละจ้านี่ละ ในสาเหตุที่ว่าอันไปไต่ไฟคมมัดเข่ามัดกับมัดเฟื่องคนเด้คลิปท้ายๆสุดนี่โอ้ยข้าวเดียว ข้าวเดียวสามนาทีแล้วสมัยคลิปนี้สมัยก็เอาสิอยู่ เดี๋ยวเขาเจ้าสิว่าเอ้า อันแม่ยายสมัยเราเป็นหยังเราก็จังอันมายืนเว้าอยู่ผู้เดียวเขาเจ้าก็สิว่าว่าบ้านมีผู้ อันเฝ้า เฝ้าทำเฝ้าเฮ็ดเฝ้าทำอันนี้ก็ เว้าให้หมู่หัวซื่อๆดอก <laughs> แต่สมัยก็ยังอยากหัวคลิปท้ายๆสุดนี่โอ้ยข้าวเดียว ข้าวเดียวสามนาทีแล้วสมัยคลิปนี้สมัยก็เอาสิไก่เจ้าของนี่แหละนะจ๊ะหมู่พวก นี่แหละมองสวยงาม ทางนั้นก็เป็นภาพสวยงามของสมัยเด้อจ้าเด้อเฮ็ดเวียกเลยจ้าหมู่พวกเพื่อนฝูง เป็นยังไงเนาะบ้านเฮา ช่วงนี้ก็สิเป็นบุญศีลกินทานแล้วเนาะ ก็อนุโมทนาบุญนำเด้อมาหาหม่องตรงตรงไฟเนี่ยก็เห็นเจ้าของเด้อเออก็อยากก็อยากเห็นคนสวยเนาะได้มาจากคนสมัยมาก่อนหมู่ อันนี้ก็แนะนำตัวหมู่พวกเพื่อนฝูงเด้อจ้าตอนนี้ถอดแว่นเอาถ้าถอดแว่นตาฟางฟางไหมจ้าแต่ว่าคันใส่แว่น เฮาเฮาขี้ข้านเอาเอาตอกเฮาก็เกี่ยวเฟื่องใส่ฟอนเขาเฮาก็มัดจังซี่นะกะ ผู้ใดก็ลองเบิ่งได้จ้าเด้อเคล็ดลับเด้อได้ยินสมัยเว้าแชร์เด้อจ้า เออ อันนี้ฉันขอออกตัวไปก่อน จ้าเสียงแจ้วมาอีกแล้วเด้อบัดนี้มาอยู่มาอยู่ปักกิ่งแล้วก็ได้ได้มีเบาเสียงดังได้นะจ้าเนาะเสียงแจ้วมาแล้วเด้อจ้า ได้มาจากคนสมัยมาก่อนหมู่ อันนี้ก็แนะนำตัวหมู่พวกเพื่อนฝูงด้วยจ้าตอนนี้ถอดแว่นเอาถ้าถอดแว่นตาฟางฟางไหมจ้าแต่ว่าขันใส่แว่นมาหาหมองตรงตรงไฟเนี่ยก็เห็นเจ้าของเด้อเออก็อยาก ก็อยากเห็นคนสวยเนาะเพื่องใส่ยักซี่เส้นจ้า ไปมัดตะเซาหมอกลงมันจังสิมัดง่ายได้จ้าเด้อเอาคันว่าคลิปนี้ <laughs> มีประโยชน์ก็กดไลค์ก็คลิปท้ายๆสุดนี่โอ้ยข้าวเดียว ข้าวเดียวสามนาทีแล้วสมัยคลิปนี้สมัยก็เอาซอว่าเออเจ้าของท่าท่าลิปสติกบอสินะก็โอเค ก็สิ่งข้างๆตัวก็มีแต่รายงานเจ้าของมาคือเฮาแว่นขยายเนาะเพราะว่าสมัยตาหนึ่งมันสิเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า อายุ เดี๋ยวเขาเจ้าสิว่าเอ้า อันแม่ยายสมัยเราเป็นหยังเราก็จังอันมายืนเว้าอยู่ผู้เดียวเขาเจ้าก็สิว่าว่าบ้านมีผู้สมัยกะมารายงานตัวด้วยจ้าเด้อด้านหลังก็เห็นบ่ ยืนยืนท่ายอยู่จังซี่ด้านหลังก็เป็นต้นดอกไม้งามงามนี่เห็นบ่ ให้เฮ็ดเวียกเลยจ้าหมู่พวกเพื่อนฝูง เป็นจังไดเนาะบ้านเฮา ช่วงนี้ก็สิเป็นบุญศีลกินท่านแล้วเนาะ ก็อนุโมทนาบุญนำเด้อสี่นาทีเลยจ้า เริ่มต้นบ่มีสาระแต่ว่าไปปลายมากอะ มาบอกเคล็ดลับของการมัดเข่าเด้อจ้าเด้อ